สวัสดีครับมาพบกับรายการ reaction EP 96 แล้วนะครับกระผม รายการ reaction ครับเป็นรายการที่เอาคลิปทั่วโลกครับทั่วโซเชียลทั่วทุกอย่างทั่วทุกตอนมานั่งดูมานั่งชมแล้วก็มานั่ง react กับฉันครับใครชื่นชอบคอนเทนต์วันนี้ครับเจอกันทุกวันศุกร์แล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์คลิปนี้ฝากไว้ตามช่องกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆจากช่องเรานะครับอย่าลืมครับฝากคอมเมนต์ใต้คลิปครับมีอะไรเสนอแนะแนะนำติชมคอมเมนต์มาได้ยินดีรับฟังและพัฒนาคอนเทนต์ไปพร้อมกันนะครับกระผม ฝากแท็กคนที่คุณรักใต้คอมเมนต์จะทำให้เขาเห็นคอนเทนต์นี้ไปพร้อมกับพวกเราครับฝากแชร์คลิปนี้ออกไปยังโซเชียลที่คุณรักและช่องแชทที่คุณชอบจะทำให้เขาเห็นคอนเทนต์นี้ไปพร้อมกับพวกเราทุกคนเช่นเดียวกันนะครับ เอาละครับเพื่อไม่การเสียเวลานะครับเดี๋ยวเราไปดูเดี๋ยววันนี้มีคอนเทนต์น่าสนใจและแก๊กอะไรไม่ใช่แก๊กสิมีคลิปอะไรน่าสนใจมากกันบ้างนะครับในทั่วโลกนี้นะครับไปดูกันปิ๊กกู เอาละครับคลิปนี้นะครับเปิดมาด้วยนะครับเหมือนจะเป็นเด็กนะครับที่เป็นเสื้อแดงครับกำลังจะบอกหรือทำท่าอะไรนะครับกับน้องเสื้อดำนะครับเดี๋ยวเราไปดูหน้าคลิปนี้เขาเล่าเรื่องและมีอะไรน่าสนใจเกิดขึ้นในคลิปนี้กันบ้าง บอกตรงเลยว่าเซอร์ไพรส์ เซอร์ไพรส์ดีฮะไปดูกัน อ๋อใบแล้วบอกนี่ทำอย่างนี้นะอย่างนี้นี่เอ้าแล้วทำไมไปเปลี่ยนอย่างนั้นเอ้าอย่างนี้ยังไงอ๋อโอเคแค่ตาแค่ปากครับยังไงนี่มีการลิ้นเข้ามาฟื้บอย่างนี้ครับอย่างนี้นี่มานี่จิ้ม ยังไงต่อจิ้มแค่ปากยังไงเอ้าจิ้มแค่ปากแล้วฟื้บยังไงเอ้าปากเฉยเนอะนี่ปากนะยังไงต่อ ปากแก้มแล้วไงต่อ แก้มแก้มแล้วไงตาแก้มเกือบถึงตายังไงตา เอ้ายังไง นี่แค่ตาเอ้า <laughs> สุดท้ายนี่สุดยอดนะฮะ คือตรงกลางอ่ะมึงบอกว่ามาเลยสุดท้ายครับอยู่ที่น้องคนนี้ครับไปบอกตาครับแล้วฟื้บนี่จิ้มตา นี่แหละฮะที่แทททู ผมเคยเล่นเกมนี้ครับในตอนที่รู้สึกว่ายังเรียนอยู่นะครับเขาเรียกไม่รู้สึกว่ายังเรียนอยู่ตอนที่มหาวิทยาลัยครับเขาจะสื่อสารหรือบอกกันว่าเฮ้ยวิธีการสื่อสารยิ่งมากคนหรือผ่านใครหลายๆคนไปมักจะมีความรู้สึกส่วนตัวหรือคอหอสตใส่ลงไปในเมสเซจกันด้วยนะครับก็ดูไว้และก็จำไว้แล้วก็พึงระลึกไว้ว่าฟังจากคนอื่นหรือจะสู้ฟังจากคนที่เรารักครับแค่นั้นเองพูดถึงอะไรวะเนี่ย <laughs> เอาละครับคลิปนี้เป็นคลิปที่น่าจะเป็นคอนเทนต์เกี่ยวกับอะไรสักอย่าง หญ้าเหรอหรือข้าวสาลีหรือบาเล่ปะ ผมว่านั่นจะไม่ใช่หญ้าธรรมดานะครับเนี่ยเขามีการวัด แล้วก็มีการเขาเรียกว่าตีเส้นหรือว่าขีดไว้ใช่ไหมครับเดี๋ยวเรามาดูว่าคลิปนี้เขาเล่าเรื่องและมีอะไรน่าสนใจเกิดขึ้นในคลิปนี้กันบ้างนะครับแต่แคปชั่นเขาเขียนไว้ว่านะครับรับจ้างเกี่ยวข้าวรายวัน อย่างนี้เหรอ ไปดูกัน อ๋อทำฟึบแล้วก็หัก แล้วก็ ได้ตำแหน่งที่เหมาะสม <coughs> แล้วก็ โอเค ยังไงฮะโอ้เกี่ยวข้าวแบบเขาเรียกว่าแนวอาร์ตมีการวัดเต็มที่ครับ <laughs> นี่ขอโทษนะครับนี่ทันฤดูเก็บเกี่ยวป่ะครับเนี่ย คุณนั่งวัดแล้วก็มาแบบค่อยๆทีละอันขอโทษนะอุตสาหกรรมกี่โมงเนี่ย ซื้อรถไหมฮะ <laughs> AI ก็มีให้การบังคับรถหรือรถไถรถโน่นนี่นั่นก็มี กูให้นะ10 ปีก็ไม่เสร็จหรอกบอกเลย พายุมาก็ยังไม่เสร็จบอกให้ ต้นข้าวเนี่ยตัดไปเถอะ ย้ำนะครับเรื่องราวนี้เป็นเรื่องราวที่เอามาจากคลิปหรือว่าจากหนังครับเพื่อความสนุกสนานและบันเทิงไม่มีดราม่าแล้วกันนะครับเดี๋ยวเรามาดูว่าคลิปนี้เขาเล่าเรื่องและมีอะไรน่าสนใจเกิดขึ้นในคลิปนี้บ้างแต่แคปชั่นเขาเขียนว่านะครับระวังเกิดเหตุในรอพอครับดีนะมีของดีช่วยไว้นะครับไปดูกัน ฟาบอ๋อเฮ้ยไม่ควรทำนะครับเนี่ยอันนี้ไม่ควรครับฟาบไม่เอานะไม่เอาเอ้ยยังไงดีฟื้บยังไงฮะพยายามอยู่พยายามฟื้บเอ้าแน่นิ่งไปแล้วครับแล้วยังไงต่อฟ้าเอ้ยกว่าจะเอ้ายังไงต่อฟ้าได้ยังไงเรา ตาเหล่เลย <laughs> มองบนเลยหมอกู ก็ใส่เชือก หมอลืมเช็คป่ะครับเนี่ย ย้ำนะครับไม่ควรทำแบบนี้ครับแล้วก็ไม่ควรเอาเยี่ยงอย่างหรือเลียนแบบนะครับผมบอกก่อน อันนี้เป็นแค่ความสนุกสนานเพิ่มเติมนะฮะ สุ่มเสี่ยงเหมือนกันนะเนี่ยผมเอาอันนี้ลงเนี่ย <laughs> แต่ไม่เป็นไรครับเพื่อความสนุกสนานของท่านผู้ชมครับผมยอมนะครับ เอาละครับคลิปนี้เปิดมาด้วยเหมือนจะเป็นกล้องที่ตั้งริมน้ำและถ่ายเห็นน้ำนะครับเดี๋ยวเราไปดูได้ว่าคลิปนี้เขาเล่าเรื่องและมีอะไรน่าสนใจเกิดขึ้นในคลิปนี้บ้างนะครับแต่มีแคปชั่นครับเขาเขียนไว้ว่านะครับบอกไปใครจะเชื่อว่าเจอปูขี่แมงกะพรุนฮ่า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  ต้องดูแล้วแหละ <coughs> อ๋อพายเรืออยู่ฮะยังไงต่อว้าบยังไงตั้งกล้องด้วยเหรอ ยังไง <coughs> อ๋อเจอปูขี่แมงกะพรุน <laughs> รีบอะก็แบบรีบอะนะยังไงต่อมีเพื่อนก็พากันไปกันเองโอเคฮะ <laughs> สัญจรไงไม่รู้จักเหรอ ที่เรายังขี่มอไซค์รถนั่นดีได้ แล้วขี่วัวขี่ช้างม้าขี่อะไรก็ว่าไปยังได้ ทำไมปูจะขี่แมงกะพรุนไม่ได้ฮะ <laughs> ไงน้องรีบอะฮะ <laughs> เอาเลยเต็มที่กูแม่งเสียสละอย่างเงี้ยมา เอาละครับคลิปนี้นะครับเป็นคลิปที่เหมือนน้องครับกำลังจะอะไรสักอย่างหนึ่งใช่ปะ จิ้งจกครับ <laughs> จะหนีข้าไปไหนงี้ปะ <laughs> น้องอยู่ตรงริมหน้าต่างครับเป็นรถน่าจะเป็นรถอะไรสักอย่างหนึ่งเพราะว่าเห็นเป็นหน้าต่างแล้วก็ขอบอันนี้ใช่ไหมเหมือนกำลังจะวิ่งอยู่บนถนนใช่ไหมครับเดี๋ยวเรามาดูว่าคลิปนี้เขาเล่าเรื่องและมีอะไรน่าสนใจเกิดขึ้นในคลิปนี้บ้างนะครับและมีแคปชั่นเขียนไว้ว่าทำไมไม่แวะปั๊มให้น้องฮะ ไปดูกัน <laughs> ยังไงต่อโอ้โห สุดทางจริงฟ้าบโอ้โห <laughs> เอาดิน้องมาดิ ยังไง น้อง <laughs> สู้ชีวิตมากครับยังไงไม่แวะเลยเหรอ ครับโอ้ โหสุดยอดครับผมนี่บอกตรงผมยอมเปิดเสียงเลย เสียงนี่คือสู้ชีวิตมาก เอาตรงนะบอกให้น้องอ่ะจอดลงเถอะ <laughs> แวะให้น้องหน่อยน้องปวดหนักมากก็เลยปล่อยไปแล้ว นี่แหละที่มาคำว่าเร็วจนขี้แตกฮะ ตามนั้นละกันสู้ๆฮะ <laughs> เอาละครับคลิปนี้เป็นคลิปน่าจะเป็นเขาเรียกว่ามหาสนุกเอ้ย สวนสนุกป่ะฮะ ก็ไม่รู้เหมือนกันครับแต่มีแคปชั่นเขียนไว้ว่านะครับสำหรับใครที่เบื่อโลกนะครับแล้วไงต่อฮะ นี่ขอโทษนะครับอันนี้เป็นรถไฟใช่ไหมหรือว่าเป็นเส้นมาม่าป่ะเนี่ย หรือเป็นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปไหนป่ะเนี่ย เดี๋ยวเรามาดูว่าคลิปนี้ครับเล่าเรื่องแล้วมีอะไรน่าสนใจเกิดขึ้นในคลิปนี้บ้างนะครับป่ะ ยังไงต่อฟ้าบอ๋อโอเคเบื่อโลกครับไม่ต้องเบื่อแล้วครับไม่ได้อยู่อีกนานครับฟ้าบโอ้โห ไอ้เหี้ยมันเหมือนแบบโอ้โหอะไรวะเนี่ยเอากูลงมาจากตรงนี้เอากูออกมาจากความสัมพันธ์นี้กลมเกลียวเคี้ยวยังไงฟื้บ ครับ เหมือนเป็นเขาเรียกว่าเกมสร้างสวนสนุกปะ เกมที่แบบเขาเรียกว่าไง park อะไรอย่างเงี้ยปะ แต่ก็ใครไหวไปก่อนเลยกูไม่ไป โชคดีมีชัยครับโชคชัยมีสเต็ก เดี๋ยวไม่ได้กืดฮะ <laughs> เอาละครับคลิปนี้นะครับเป็นคลิปของน้องคนหนึ่งครับที่เขากำลังจะกินอะไรสักอย่างในถ้วยน่าจะเป็นน้ำจิ้มน้ำปลาจิ้มใช่ไหมฮะหรืออาจจะเป็นมะม่วงปะไม่ชัวร์นะครับแต่น่าจะเป็นอะไรที่เปรี้ยวหรือเปล่า แต่มีแคปชั่นเขียนไว้ว่านะครับกินคนเดียวเปรี้ยวทั้งประเทศครับ ผมนี่น้ำลายสอเลยบอกก่อน ผมเป็นสาวกของการกินเปรี้ยวฮะ เดี๋ยวไปดูนะว่าเรื่องราวนี้เกิดขึ้นอะไรไงและมีอะไรน่าสนใจเกิดขึ้นในคลิปนี้บ้างนะครับปะน้ำลายสอเลยกู ร้องเพลงไปด้วยแล้วไงต่อมันเป็นการกินครับยังไงครับมะนาวเหรอยังไง เป็นแต่แซ่บ <laughs> โอ้โห <coughs> ยังไง โอ้โหเห็นภาพเลยโอ้โห กูรู้เลยว่า <laughs> คือ ผมนี่อยากกินตามเลยฮะ ไปหามะม่วงมะนาวไปกินกันดีกว่าอยากกินมาก น้ำลายสอแล้วนะ <laughs> เดี๋ยวเจอกันแน่ตำตรงตำแตงนะให้สุดเลย <laughs> ขอบคุณนะเอาละครับคลิปนี้เป็นคลิปที่เปิดมานะครับเป็นน้องแมวที่เหมือนกำลังจะกินน้ำฮะ น่าจะไม่ต้องบอกก็ต้องรู้แล้วเห็นนะฮะ คือน้องเขาใส่โคมไว้เหมือนกับล็อกไม่ให้คอเหมือนกับน้องเขาไม่สบายอยู่นะครับแล้วก็อยากกินน้ำแต่ลูกเอ้ยไม่ควรกินแบบนี้ป่ะ แคปชั่นเขียนว่านะครับได้กินน้ำแล้วครับชุ่มคอมากเลยอะ โอ้โหไม่ชุ่มได้ไงขนาดนี้นะครับ ไปดูกันว่าเรื่องราวนี้เกิดขึ้นอะไรในคลิปบ้างปะ <laughs> มีน้ำพุแมวนะลูกไม่กินน้ำพุแมวเหรอทำไมหนูอยากเอาในก๊อกล่ะโอ้โหมา <laughs> หัวชุ่มคอจริงๆ <laughs> อิ่มไหมลูกเฮ้ยยังไง โอเคฮะโอเคอิ่มแล้วอิ่มแล้วนุชพอแล้วปิดก๊อกให้เราหน่อย <laughs> ก็ช่วยน้องหน่อยฮะเดี๋ยวน้องเขาจมน้ำฮะ <laughs> ให้น้องกินแบบน้ำพุที่มันขึ้นมาจากข้างบนดิ ปล่อยมาจากข้างอย่างนี้มันก็ต้องกออในคอฮะ ไปครับไปก่อนเลยไหวก็ไปก่อนไปเรื่องอะไรบ้างครับกับ EP นี้ถ้าชื่นชอบอย่าลืมฝากกดไลค์คลิปนี้ครับฝากกดติดตามช่องกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆช่องเรานะครับอย่าลืมครับฝากคอมเมนต์ใต้คลิปครับมีอะไรเสนอแนะนำติชมคอมเมนต์มาได้ยินดีรับฟังและพัฒนาคอนเทนต์ไปพร้อมกันนะครับกระผม ฝากแท็กคนที่คุณรักใต้คอมเมนต์จะทำให้เขาเห็นคอนเทนต์นี้ไปพร้อมกับพวกเราครับฝากแชร์คลิปนี้ออกไปยังโซเชียลที่คุณรักและช่องแชทที่คุณชอบจะทำให้เขาเห็นคอนเทนต์นี้ไปพร้อมกับเราทุกคนเช่นเดียวกันนะครับ เอาละครับขอบคุณมากทุกคนด้วยนะครับไปละวันนี้เจอกัน พรุ่งนี้มีคอนเทนต์ อะไรวะ สั้นๆนะฮะ <laughs> ลืมไปมันทำทุกวันไง